ฉันเคยอ่านเรื่องของ ที่หลวงพ่อท่านเล่า ใน ชีวิตที่ท่านได้เคยรับการพยากรณ์ ช่วงตอนที่ท่านยัง ยังศึกษาอยู่ ที่เขาเป็นคนจีนหมอดู และท่านก็เคยพูดว่า ท่านน่ะทำคุณนะใครไม่ขึ้น หลวงพ่อ เคยได้ยินไหมล่ะ ไม่เคย ฟังมาน้อย นั่นว่า ยมเปียกเคยยินไหมล่ะ เออ ทำคุณกับใครไม่ขึ้น ตอนไหนตอนที่ท่านไปอยู่ที่โรงพยาบาล เอ่อของทหารเรือ กรมแพทย์ทหารเรือเออ ลูกใครว่าใส่กระพวนด้วย มีเจ้าของนะเนี่ย <laughs> ไอ้วัฒนาเลย <laughs> เก่งเก่งขี้หมา <laughs> พูดเก่งยังเนี่ย
โอ้เริ่มเริ่มพูดแล้วครับ
เลย คำว่าไง นี่ก็ขอตังค์ แม่ขอตังค์ยังไม่ชัดเลย เออ เออ ได้แล้ว เราคงอยู่จนถึงมันแต่งงานนะนะ ฉันน่าจะห้าสิบกว่าไม่ตายก็หกสิบกว่า หกสิบกว่าไม่ตายก็เจ็ดสิบกว่า สมัยโยมพ่อ ก็ มาสิ้นชีวิตตอนห้าสิบสาม น้อย คุณแม่เจ็ดสิบเจ็ดสิบกว่า ฉันเลยไม่กล้าแซงคนทั้งสอง เลือกเอาจะเอาแบบไหนดูยังไม่รู้เลย ถ้ามันไม่ตายก็อาจจะแซงแซงหน้าคุณพ่อไปก่อน แต่อาจจะไม่แซงหน้าคุณแม่ก็ได้ เดี๋ยวไปรู้อกตัญญู ตอนหลวงพ่ออยู่ไปไปรักษาตัวที่กรมแพทย์ทหารเรือ ตามที่ท่านเล่าตั้งหลายปีสามปีแล้วมั้ง สองปีสามปีอยู่ที่นั่น ตอนนั้นท่าน ยังเป็น เจ้าอาวาสอยู่ที่วัดบางนมโค ถ้าจำไม่ผิดนะ สมัยหลวงพ่อท่านแบบ สร้างวัดท่านบอกว่าสร้างวัดเยอะ ช่วยคนก็เยอะ ช่วยเณรก็เยอะหมายว่าว่าบำรุงนะบำรุงพระบำรุงเณรให้การศึกษาทั้งพระทั้งเณร ช่วยสร้างโบสถ์ช่วย ชาวบ้านชาวบ้านทำเยอะมากเลย แต่ท่านบอกว่าท่านทำอย่างนี้ก็ทำคุณกับใครไม่ขึ้น น่าแปลกเนาะ แต่เราก็ไม่ได้ คิดอะไรมากกว่าที่ท่านพูดท่านพูดอย่างนั้นแล้วก็ฟังดูก็ สงสาร บางทีก็อารมณ์หนึ่งก็อารมณ์สงสารสมัยหลวงพ่อตอนที่ท่านยังไม่ ยังอยู่ตอนนั้นนะว่าท่านคงอยู่คงจะเดียวดายนะโดดเดี่ยว ถ้าพูดถึงว่าถ้าท่านไม่มีที่พึ่งนะ ทางใจท่านก็น่าจะโดดเดี่ยวมากทีเดียว เพราะว่าทำดีกับคนมากมายแต่ว่าคนเหล่านี้กลับไม่ไม่เห็นคุณค่าของท่านเลย ถึงเวลาท่านป่วยไข้ไม่สบายแทนที่จะมีน้ำใจมาดูแลอุปถากถามไถ่อาการของท่านบ้างไม่มี มาอย่างเดียวว่าท่านมีตังค์ไหม ขอตังค์ ขอให้ท่านช่วยชิ้นนั่นขอให้ท่านช่วยชิ้นนี้อย่างนี้ สมัยท่านยังอยู่โรงพยาบาลนะ นั่นก็เออคนมันเป็นแบบนี้ท่านว่า แต่เราก็มาคิดเอาเองนะไอ้นี่มันเป็นการคิดแบบเดาๆอ่ะ จริงหรือไม่เราก็ ไม่ได้ไปถามไถ่ผู้รู้ ว่าอกุศลกรรมของหลวงพ่อท่านคงทำกับคน เขาไว้เยอะ อย่างเอาแค่สมัย ที่ไปตีขอม ตอนโยนกนครเห็นไหมล่ะ ก็จะไปไล่เข็นฆ่าพวกขอมดำเขาเนี่ย ตั้งแต่มันไปครองเมืองโยนกแล้วก็ไล่มาถึงนู่นสุโขทัยแล้วมั้งหรือกำแพง กำแพงเพชรอ่ะ ลงมาถึงนี่เลย อ่า อ๋อดีจังเลยชอบชอบ วัฒนานะเออ มีปัญญามากๆนะรู้ผล มรรคบรรลุผลง่ายๆนะจบนะ อ่าจ้ะ ข้างล่างเลยนะ ห้องใต้ดิน นะ เก็บไป แล้วเก็บไป แล้วก็ว่า คนที่เขา คงเครียดแค้น เขาเราเครียดแค้นเขาเป็นเขาคงเครียดแค้นเราเป็น นั้นคนจำนวนมากๆเขาคงจะคิด เขาเรียกว่าพยาบาท ผิดกันในความสุขของท่านก็ไม่ใช่น้อยนะ เขาจะตายไปแล้วแต่ไอ้แรงพยาบาทมันก็ยังมีอยู่ เรียกว่าไอ้คนพวกนี้มันกลับมาเกิดใหม่มันก็คือศัตรูไง มา มาทำเขาเรียกว่าทำให้ท่านต้องเดือดร้อนสูญเสีย ทั้งทั้งที่ ตัวของหลวงพ่อเองท่านคงไม่สนใจเรื่องความสูญเสียใช่ไหม อยู่นานๆนะ <laughs> อยู่เป็นเพื่อนกันก่อน เพราะว่า สิ่งที่ได้มาท่านก็เอาไปเป็นประโยชน์เป็นสาธารณะ หลวงพ่อท่านได้เนี่ยคืออานิสงส์ผลของที่ท่านทำไว้นะอันนี้ท่านได้ แต่ไอ้คนที่มันได้จากท่านมันไม่ได้อะไรเพราะมันไม่มีกตัญญู มันไม่มีความกตัญญู เราเข้าใจว่าคนเหล่านี้มันก็ต้องเคยคนที่เป็นศัตรูมาก่อนนั่นแหละ แล้วก็มาทวง มาทวงเอากับท่าน ทวงเอาทวงเอาทรัพย์สมบัติของท่านทวงเอาสิ่งที่ท่านมีนะ แต่ว่า พอดีว่าท่านไม่ได้เป็นฆราวาส ท่านมาบวชเป็นพระซะแล้ว นั้นเวลามาทวงเอากับพระพระจะให้ไปทำอะไรนอกจากให้ที่มันเป็นประโยชน์ต่อศาสนา เรียกว่าสงเคราะห์เป็นสาธารณประโยชน์ไปเสีย นั้น มันก็น่าคิดถึงพวกเราทุกคนเหมือนกัน เราถึงเราจะต้องสูญเสียอะไรไปแต่ว่า เราไม่ได้ไปสูญเสียให้กับสิ่งที่มันไม่เกิดเป็นบุญเป็นกุศล แต่เรามาสูญเสียในส่วนที่เป็นบุญเป็นกุศลเสียก็ถือว่าชดใช้หนี้กรรมกันไป กับคนที่เขาอาจจะคิดจองล้างจองผลาญเราในช่วงชีวิตที่เราเคย ไปทำร้ายเขามาก่อนนะหรือมันทำร้ายเรามาเราก็ประทุษร้ายเขาตอบอ่ะ อย่างพวกขอมันประทุษร้ายมาก่อนใช่ไหมล่ะ มันทำให้ คนไทยสมัยโยนกนครพากันต้องเล่ร่อน อยู่ที่ไกลแล้วก็ลำบาก ในป่าเนี่ยมันไม่ใช่ในเมือง คนเคยอยู่ในเมืองแล้วต้องไปอยู่ในป่า ที่พักอาศัยก็ต้องสร้างกันด้วยไม้ผงไม้ไผ่ก็ก็เท่าที่มุงที่บังกันได้นะ อาหารการกินจะไปเอาอะไรล่ะ ก็คงต้องพึ่งต้นไผ่ หน่อไม้ อาหารหลัก ก็ต้องต้มดอกไม้หั่นดอกไม้ตำน้ำพริกกินกันอย่างนั้นแหละ ไอ้อย่างอื่นก็คงไม่มีอาหารรอบๆที่ท่านที่ท่านเหล่านั้นอยู่กันแล้วนะ เคยอยู่ในวัง คนอยู่ในวังคนเคยได้เป็นสนมกำนันอยู่ในวังคนเคยเป็น เอ่อ ก็เรียกในตำแหน่งหน้าที่อยู่ในวังต้องเยอะแยะแต่ที่สุดก็ตายบ้างก็มีที่ไม่ตายมันก็ต้อนไปเป็นเฉลยแล้วก็ขับให้ไปอยู่ในที่ไกลมากหลังภูเขานู่นเลย ใกล้ๆกับติดเชียงตุง ไปทางดอยตุงอ่ะ ด้านนู้น นั้นความลำบากของ คนไทยสมัยนั้นก็น่าเห็นใจ ไม่ใช่เวลาเป็นแค่ปีสองปี ก็เกือบยี่สิบปี กว่า เอ่อ เอ่อพระพรหมที่เป็น ที่อยู่ที่ชั้นพรหมจะลงมาเกิดเกิดแล้วจะมีอายุที่พอที่จะไปสู้รบตบมือได้ ก็เยอะพอสมควร ก็เอาตีซะว่าเกือบยี่สิบปีก็แล้วกัน นั้นเวลามันไม่น้อยเลยนะ ไหนต้องอยู่ด้วยการลำบากไหนมันก็ต้องให้อะไรให้หาส่ง สวย หาทองให้มันด้วย เพราะไอ้สายทองตรงแถวเชียงรายบริเวณนั้นจะมีทองเยอะ แต่การหาทองมันเป็นเรื่องที่ยากมากเพราะ ไปร่อนทองกันเนี่ยมันไกลจากที่อยู่อาศัย แล้วร่อนมาแต่ละคนมันมันก็ไม่ไม่ได้เพียงพอ เพียงเอาไปแลกมาเป็นค่าอาหารค่าอย่างอื่นพอบรรทังชีวิตในดินแดนที่อยู่ใกล้ๆเนี่ย มันยังพอได้ จะต้องไปเก็บให้พวกมัน เป็นค่าส่งสวยอีกต่างหาก มันก็ลำบากลำบนไม่ใช่น้อยใช่ไหม แต่ในความดีปะปนกับบาปที่ท่านเหล่านี้เคยทำกันมามันก็แข่งกันไปอ่ะ ส่วนบุญก็ยังมีเทวดาหรือว่าท่านที่มีจิตเมตตายังช่วยคุ้มครองรักษา แล้วก็ยังช่วยเอาความรู้ในการทำทองขึ้นมาเอง โดยไม่จำเป็นร่อนทองให้มัน เหนื่อยแล้วก็หาได้ยาก ตอนหลังก็มีวิธีทำทอง หลวงพ่อก็บอกไว้เหมือนกัน แต่เราก็ เราก็ไม่อยากไปทำตามที่ท่านบอก มันช้า ช้า เออช้า เอาแบบนอนหลับตื่นมากองข้างๆก็พอใจแล้ว อย่างนั้นดีกว่า ใกล้ๆจะหมดก็มาใหม่ เออ อย่างนี้ ดีไปเยอะนะ ดีแบบไปนั่งหาแร่นู่นแร่นี่แร่เพียงไฟแร่อะไรตรงนี้อะไรมันรวมๆกันแล้วก็ทำเป็นทองนะ คงตายซะก่อนว่าจะได้ทองก้อนนั้นมา นี่ก็เล่าสู่กันฟังว่ามันเรื่องน่าคิดถ้าเราฟังแล้วเราไม่คิดมันก็ไม่ได้อรรถรส คือไม่ได้ปัญญา ชวนให้เราคิดว่าโอ้ บุญกับบาปมันไม่ได้สูญหายไปถึงเราจะอยู่ในช่วงอกุศลแต่ความดีที่ทำไว้มันก็ยังช่วยบรรเทา ปัดเป่าในความเดือดร้อนของเราให้เบาบางลงไปได้บ้าง นั้นไอ้ที่ทำมามันก็ไม่ได้ สูญตัวสูญสลายไปใช่ไหม ถึงเวลามันก็ยังมาช่วยค้ำจุนเราได้แข่งกันไปแข่งกันมาว่างั้นเถอะ เหมือนกับหลวงพ่อหลวงพ่อต้องมาป่วยไข้ไม่สบายแล้วก็แกก็ยังมีโรงพยาบาลอยู่อย่างสบาย ถึงว่าคนประเภทที่ท่านเคยอุปการะสงเคราะห์จะไม่มาใยดีกับท่านเลย ก็ไม่ได้ทำให้ท่านต้องสิ้นเนื้อ ประดาตัวแล้วว่าไม่มี การสงเคราะห์จากคนอื่นใช่ไหมล่ะคนอื่นเขาก็ที่เขาที่ท่านไม่ได้ไปสงเคราะห์เขาก็มาสงเคราะห์ท่าน แต่คนที่ท่านสงเคราะห์เขาเขาก็ไม่มาสงเคราะห์ท่าน เออ นะก็มันเป็นเรื่องของ คนเหล่านั้นเขาคือศัตรูกันมา เขาก็เอาเขาไม่ต้องการให้ ส่วนคนที่เขามีคุณดอกกันมาเขาก็มาให้เขาไม่มาเอา ก็ต้องมีคนสองประเภทอยู่แล้ว นั้นส่วนที่มาช่วยเหลือหลวงพ่อในช่วงท่านป่วยก็คือคนที่ท่านไม่ได้เคยสงเคราะห์เขามาก่อน พูดถึงในชาตินี้ส่วนส่วนใหญ่นะ เขาเห็นความดีของท่านเขารักท่านศรัทธาเขาก็มาช่วยเหลือ ในช่วงเวลานั้น แต่ว่าก็เป็นการ โชคดีที่ท่านกลับได้ คิดอะไรในที่มันเป็นประโยชน์ต่อจิตใจของท่านเอง ป่วยหนักๆตอนนั้นนะทำให้ท่านได้เห็นนิพพาน ได้ไปรู้จักนิพพาน แล้วไปเจอนิพพานจริงๆเข้า ก่อนหน้านั้นท่านจะเทศน์ว่านิพพานศูนย์ หลวงพ่อเคยเล่าให้ฟังพอออกจากโรงพยาบาลจะไปกลับไปเทศน์ใหม่ ที่ไหนเคยเทศน์ว่านิพพานศูนย์จะต้องกลับไปเทศน์เขาใหม่ เป็นใจเราเขาว่าเขาไม่จ้างให้เทศน์ก็ต้องไปเทศน์เองขอให้ฉันเทศน์หน่อยนะ <laughs> โอ้ก็เป็น เป็นเรื่องของชีวิต ชีวิตหนึ่งในชาติสุดท้ายที่ โลกระเหินมากนะเราว่า ความพลัดพรากท่านก็เยอะ ความที่ท่านต้องไปเจอศัตรูก็แยะ อุปสรรคขวางกั้นในสิ่งที่ท่านจะทำความดีแต่ละอย่างก็เหลือเกิน เกินกว่าคนธรรมดาจะไหว จบกิจแล้วก็ยังไม่วาย แทนที่จะอยู่อย่างสบาย กับไม่สบาย ก็ต้องมาเนี่ย มาอยู่ที่วัดท่าซุง ไม่สบายหนักกว่าเก่าอีก เรามันเศษเสี้ยวธุลี ในในบรรดาวงจรชีวิตที่ท่านเจอกับเราเจอนะเรามันเศษเสี้ยวธุลีของธุลี เศษของเศษของธุลีเลยนะ น้อยมากเลยนะ ไอ้เรื่องเราไปจนชีวิตของเราเจอไอ้นั่นเจอเรื่องนี้เจอบีบคั้นเรื่องนู้นเจอป่วยไข้ไม่สบาย มันเศษเศษในความ รู้สึกที่รองรับเหตุการณ์ได้นะ ของหลวงพ่อเนี่ย เยอะมากเพราะว่าท่านให้มาก ยามให้ท่านก็ให้มาก แต่สิ่งที่ได้มากลับไม่ได้ในสิ่งที่ท่านไปให้พวกเขา แต่มันก็จะมาเอากับท่านอย่างเดียว ส่วนคนที่เขา เคยเกื้อกูลกันมาในทางที่เป็นมิตรกันเขาก็มาสงเคราะห์ท่าน ช่วยเหลือเกื้อกูลกันไป การศึกษา บุคคลตัวอย่างหมายว่าเราไม่ต้องดูอื่นไกลดูหลวงพ่อของเราก็คงจะ เป็นทางเดินให้เราเดินอย่างคนมี มี มุมมองว่าไอ้มุมเนี่ยยังไงเสียถ้าเราเป็นอย่างนี้เราต้องไปเดินอยู่ตรงนั้นแน่เลย ถ้าไปอยู่ตรงนั้นเราจะทำใจยังไง แล้วหลวงพ่อท่านทำยังไงเราก็ต้องทำใจอย่างท่านอย่างนั้นแหละ แต่เราไม่คิดแบบท่านเราก็คงไม่รอด นั้นเรื่องราวของหลวงพ่อท่านจะเล่าให้เราฟัง แทบจะทุกช่วงชีวิตของท่าน เจออะไรเป็นเรื่องอะไร ใครจะด่ายังไงว่ายังไงเหตุการณ์เกิดขึ้นสมัยท่านเป็นยังไงยังไงท่านเล่าให้ฟังหมดทั้งเรื่องดีเรื่องไม่ดี พวกเธอมีทุนเล่าให้ลูกหลานฟังบ้างไหมล่ะ แต่หลวงพ่อมีเรื่องเล่าให้เราให้ลูกให้หลานฟังเยอะเหลือเกิน เยอะมาก เรื่องนอกโลกท่านก็เล่าให้ฟัง นะ ในโลกนี้ท่านก็เล่าให้ฟังนอกโลกท่านก็เล่าให้ฟัง เหนือโลกขึ้นไปอีกท่านก็เล่าให้ฟัง อยู่ต่ำกว่าโลกกับนรกท่านก็เล่าให้ฟัง ไม่มีตรงไหนเลยที่ท่านไม่เล่าให้ฟัง ทั้งหมดที่ เราไม่มีสิทธิ์เลยที่จะไปรู้ไปเห็นได้ ท่านก็เล่าให้ฟังหมด นั้นความรู้ของหลวงพ่อเนี่ย ใครก็จะมาพูดอะไรในสิ่งที่หลวงพ่อพูดไว้แล้วก็พูดเสริมเติมให้มากกว่าที่ท่านรู้ฉันก็ ฉันก็ไม่กล้าพูดอย่างเขาหรอก เหตุผลก็เพราะว่า ขนาดหลวงพ่อรู้คือเยอะขนาดนี้ท่านจะพูดแค่นี้ ท่านยังพูดเรื่องนี้เท่านี้ อันนี้ก็มีคนก็ถามถามเรื่องเสด็จองค์ปฐม มีคนก็พูดอย่างโน้นอย่างนี้อย่างนั้น ฉันไม่รู้ฉันรู้แค่หลวงพ่อพูด บอกหลวงพ่อพูดเท่านี้ฉันก็รู้เท่านี้ รู้มากกว่านี้ฉันก็ไม่มีไม่กล้าไปรู้มันเกินเอื้อม เกินวิสัยเราขนาดพ่อเรารู้เยอะขนาดนี้ฉันจะพูดแค่นี้ กูเป็นใครวะ เออ เราก็ต้องคิดนะเราเป็นใครวะ เรา ไม่ได้มีความ รู้ความสามารถขนาดท่านเลยเราจะไปรู้เรื่องอะไรที่มากกว่าที่ท่านรู้ได้ไง มันยากแล้วนะแต่คนอื่นเขารู้เก่งนะ มีคนรู้เรื่องนี้เยอะ รู้ว่า พอพูดถึงเสด็จองค์ปฐมมีปางนู้นปางนี้ปางนั้นเสด็จตรงเสด็จนั่งอยู่ตรงนั้นประทับอยู่ตรงนี้ เออเก่งว่ะ รู้เยอะดีเว้ย <laughs> รู้เยอะ อันนี้พูดชวนคิดนะ ไม่ได้ไปติใครเขานะ พูดชวนคิดว่า เรา เราก็ต้องดูว่าบุคคลที่เขา มีความรู้มากทำไมเขาพูดเท่านี้ แต่รู้ขนาดนี้แสดงว่าท่านไม่ได้โง่นะ ใช่ท่านจะพูดอะไรก็ต้องรู้ว่ามันแค่นี้ มันถูกต้อง มากกว่านี้มันไม่ใช่ อย่างหลวงปู่ปาน ท่านก็ไม่เคย พูดถึงว่าที่ไหนจะเป็นที่ที่พระพุทธเจ้าเสด็จมา มาก ตรงนั้นตรงนี้ตรงนั้นท่านก็พูดเฉพาะเท่าที่ท่านรู้จริงๆก็ที่สระบุรี รอยพระพุทธบาท ในการไม่กี่ที่คือไม่กี่ที่มากที่มีพระพุทธเจ้าเสด็จแล้วประทับรอยพระบาทเอาไว้ คือนอกจากนั้นคนก็รู้เยอะเลย ตรงนู้นก็เสด็จมา ตรงนี้ก็เสด็จมา อะไรทำนองเนี้ยแต่นี่ก็เรื่องธรรมดานะความศรัทธาของเขามันไม่ได้เป็นเสียประโยชน์ ก็เป็นเรื่องที่ได้ประโยชน์ทางจิตใจ แต่เราก็มองไปที่ ผู้ที่ รู้ยิ่งกว่าเราแล้วก็มีความรู้ครบถ้วนมากกว่าเราท่านยังแสดงความรู้หรือความคิดที่ท่านรู้มาเพียงจำกัดเท่านี้ แต่เคยคิดแบบฉันคิดไหมล่ะ อย่างเงี้ยเคยคิดไหม เคยคิดนะ ก็เลยพูดให้คิดเนี่ย อย่าไปคิดว่าแล้วเราจะฟังอะไรจากใครยังไงแล้วก็ลองนึกถึงว่า เอ๊ะครูบาอาจารย์เราพูดไหมวะ เอ๊ะพูดไว้เปล่าวะ แล้วครูบาอาจารย์ท่านพูดไว้แค่ไหนวะเอออย่างเงี้ย เราพูดแถวนี้เราก็เอาแค่นี้แล้ววะ อย่างอื่นใครพูดยังไงเราก็ไม่เอาด้วยละ คือตามเขาเราตายแน่เลย ตามผิดคน เหมือนกันนะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยทรงตรัสไว้ยังไงแล้วก็ว่าไปตามแค่ตรงนั้นแหละ ถ้านอกเหนือจากนี้แล้วคนอื่นเขาพูดมากแบบคนนี้เราก็เขาบอกนิพพานศูนย์แล้วก็จะตามเขาไหม เขาบอกนรกไม่มี สวรรค์ก็ไม่มี พรหมนิพพานก็ไม่มีหรอกตายแล้วก็เป็นลม เป็นควันนู่น ลอยเป็นควัน หายไปในอากาศ ไม่มีอะไร เพราะว่าอะไรธรรมชาติทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็สลายตัวไปร่างกายเราก็เป็นธรรมชาติจิตเราก็เป็นธรรมชาติทุกอย่างสลายตัวไปหมด ไม่มีอะไรเหลือเป็นความว่างเปล่านิพพานมีที่ไหนเรา คนที่เขาคิดเชื่อก็มีเยอะไปฉันว่ามีเยอะกว่าคนที่คิดเชื่อตามที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้เสมอซ้ำไป จริงไหมล่ะ อันนี้เป็นธรรมดานะ เราจะไป ไปคิดว่าเรารู้ดีกว่าเขานั้นไม่ได้ ในสิ่งที่เขารู้ก็รู้ตามที่เขาสามารถคิดเห็นได้ แต่ถ้าเขาคิดเห็นได้มากกว่าที่เขารู้มาเขาคงต้องเปลี่ยนความคิดของเขาเองเหมือนกัน อย่างเรา ที่เล่าให้ฟังหลวงพ่อก็สมัยก่อนท่านก็ยังบอกว่านิพพานศูนย์เลย ก็ท่านรู้ตามครูบาอาจารย์ท่านสอนมาตามหนังสือนี่ หนังสือก็บอกนิพพานังศูนย์ยังเนี่ย ครูบาอาจารย์ก็สอนกันอย่างนั้นท่านก็ต้องบอกไปตามนั้นใช่ไหม ก็คืนบอกนอกอาจารย์ท่านก็ เป็นศิษย์ก็เรียกว่า ตีตัวเสมอครูบาอาจารย์ลบหลู่คุณครูบาอาจารย์เข้านะสิว่าอย่างนั้น แต่เราไปเจอของจริงเข้าจะก็บอกไม่ใช่แล้ววะต้องกลับไปแก้ใหม่ <laughs> นิพพานมีจริงนี่วะ หลังจากนั้นแล้วท่านก็เรื่องนี้จะเป็นเรื่องสำคัญของหลวงพ่อเลยเพราะว่าในพระพุทธศาสนา หัวใจสำคัญคือเราไม่ต้องกลับมาเกิด ศาสนาอื่นน่ะสอนให้ไปเกิด ถึงไม่อยากเกิดก็ต้องเกิด เพราะมันไม่ไม่มีอะไรที่บ่งบอกให้เราพ้นจากการไม่เกิด ไม่มี มีแต่ศาสนาของพระพุทธเจ้าอย่างเดียวใช่ไหม ที่ ทรงสอนเฉพาะเรื่องที่ เราจะต้อง ไม่เกิดได้คือทำเนี่ยทำเธอจะไม่เกิดได้เธอจะไม่กลับมาแก่มาเจ็บมาตายอย่างนี้ต่อไปแน่ ก็มีศาสนาเดียว เธอเล่นฟังฉันเงียบคนเดียวเงียบ ไม่คัดค้านเลยไง